สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนแรม upgrade ram ให้ notebook กันนะครับ ก่อนจะไปดูก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแรมตัวเก่าใส่แรมตัวใหม่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิด notebook หรือ computer ก่อนนะครับผม ห้ามเปลี่ยนหรือถอดฮาร์ดแวร์ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ปิดเครื่องนะครับ อาจจะทำให้ computer หรือ notebook เราเสียหายได้นะครับ มันอาจจะไม่คุ้มนะครับ เราต้องปิด ระบบก่อน ถ้าจะให้ดีใครที่ กลัวที่มันจะมีรอยนะครับ อาจจะหาผ้ามาลองก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มา แกะ แกะกล่องกันก่อนนะครับ อ่ะแรมตัวนี้นะครับ ddr4 บัตสองหกหก สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ สิบหกจิก ซึ่งราคาราคา ที่ บานาน่านะครับ ขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบหกจิก สองพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาท แต่ว่าได้ส่วนลดนะครับ ได้ส่วนลดมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ลด ลดประมาณร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบ บาท ร้อยหกสิบ บาทนะครับ ร้อยหกสิบ บาท สองตัวก็ลด สามร้อย นะครับ อันนี้ใครซื้อถูกสีเพื่อซื้อแพงก็ ก็ไม่ไม่มาไม่ ไม่พูดถึงกันนะครับผม บางคนอาจจะซื้อถูกได้ได้ถูก บางคนอาจจะซื้อได้แพงนะครับ นะ อันนี้เป็นราคาซื้อที่หน้าร้านนะครับ บางคนอาจจะซื้อที่ Shopee หรือ ร้านออนไลน์ก็ได้ส่วนลดก็ นี่นะครับรายละเอียด ดู ของแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะแกะหรือไม่แกะก็ได้นะครับ ไว้งี้เลยก็ได้ หรือสติกเกอร์ตรงนี้อาจจะ แกะออกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นใบรับประกันรายละเอียดของ อันนี้แบบ lifetime นะครับ ตลอดอายุสายผลิตนะครับ ถ้า ตัวนี้ เลิกสายผลิตแล้ว ก็คือหมดอายุนะครับ หมดประกัน ถ้ารุ่นนี้ยังผลิตอยู่ ก็ถือว่ายังเป็นการรับประกันอยู่ ยังมีประกันอยู่นะครับ เอาไปเคลมได้ตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SATA นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น RAM นะครับ แล้วก็จะ แกะก่อน เราไม่ได้แกะทั้งหมดนะครับ มันจะมีฝาอยู่ ฝาแยกออกมา ทำให้เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับไขไขควงมันไม่ไม่ไม่มีแม่เหล็กมันก็เลยไม่ดูดนะครับ อันนี้ตัวนี้มีแม่เหล็ก เวลาไขออกมาเสร็จมันก็จะดูดออกมาด้วย เราแกะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพลาสติก อันนี้ที่เป็นแผ่นกันความร้อน นะครับเพราะว่าการดึงข้อมูลใช้งาน จากแรมเนี่ยมันก็ทำให้แรมร้อนด้วยนะครับมันก็เลยจะต้องมี ตัวระบายความร้อนด้วย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ มาแกะฝาออกแล้วนะครับแกะฝาออกแล้ว เราก็จะเห็นตรงนี้จะเป็นแรมนะครับมันจะเป็นซ้อนมันจะซ้อนกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตัวบนบนสุด ซึ่งแกะยังไง ก็ notebook หรือ computer computer มันเอาออกง่ายอยู่แล้วครับมันมันเสียบไว้เห็นชัดเจนแต่ตรงนี้มันก็จะเป็น notebook มันจะแบนมันก็ต้องซ้อนกันนะครับมันก็จะมี ตัวตะขอเกี่ยวไว้อยู่นะครับ สองด้านนะครับตรงนี้ นี่ เราก็ จับ ดึงแยกมันออกหน่อยมันก็เด้งขึ้นมานะครับมันจะเด้งขึ้นมา ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาปกตินะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวคอเซนะครับที่ผมซื้อมาเพิ่ม เมื่อสามปีที่แล้วนะครับสามปีที่แล้ว จำราคาไม่ได้นะ ถ้าเป็นตอนนี้ คอเซ แปดจิก ddr4 บัสสองหกหกหก ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ประมาณนั้นนะครับมือไอ้มือหนึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มือสองก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเขาขายขนาดราคาไหนเนาะ ตัวที่สองนะครับตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้ติดมากับ notebook ที่ซื้อครั้งแรกนะครับแปดจิก นะแล้วก็กดเหมือนกันนะครับเราก็ดันเหมือนกันมันก็เด้งขึ้นมา จะเป็นของยี่ห้อ Made in China นะครับเป็น in China ยี่ห้อนี่หาไม่เห็นไม่เขียนว่าอะไร ตัว M ใหญ่ ยี่ห้ออะไร ใครทราบบอกด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ การเปลี่ยนนะครับเนี่ย มันจะมี มันจะมี ส่วนที่เป็น ช่องช่องว่างนะครับตรงนี้ แล้วด้านซ้ายขวาเนี่ยความยาวมันไม่เท่ากัน นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ชัดนะครับก็ดูจากตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยจะมี ส่วนที่เป็น เอาไว้ใส่เป็นล็อก แล้วก็ดูถ้าด้านนี้มาปุ๊บมันไม่ได้เราก็ต้องกลับด้านนะครับ ไม่ยากนะครับเวลาใส่ นี่ก็จะเป็น ปุ๊บอ่านี่ถึงจะใช่อันนี้ไม่ใช่ นะครับดูว่ามันไม่เข้าล็อกแน่นอน เราก็จะใส่ตัวล่างก่อนนะครับ ใส่อย่างนี้ไปปุ๊บกดเข้าไปมันก็จะล็อกอัตโนมัติ ตัวที่สอง ใส่เข้าไปให้ เข้าไปให้มันลึกๆนะครับนี่ แล้วก็กด นะมันก็เข้าล็อกอัตโนมัติ ไม่ยากเลยนะครับแล้วเราก็จะปิดฝา ปิดฝาก็ให้มันเข้าล็อก น็อต ขันเลยครับ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปอัพ ให้ notebook ตัวอื่นได้นะครับที่มันรองรับ ddr4 นะครับ การใส่บัสที่ น้อยกว่าหรือมากกว่า การ notebook หรือ computer ที่รองรับ ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันก็จะไม่ไม่ดีเท่าตัวของมันเองนะครับสเปคตัวของมันเองอย่างเช่นถ้ามันรองรับ สองหกหกหก บัสสองหกหกแต่เราเอาใส่เอาบัสไปใส่สามพันไปใส่เวลามันใช้งานก็ใช้มาได้แค่สองหกหกมันไม่ถึง สามพัน นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะครับ โอเคครับเมื่อ เราได้ Input นะครับ เปลี่ยน แรม แปดจิกสองตัว ใส่สิบหกจิกสองตัวเข้าไปนะครับรวมเป็นสามสิบสองเป็นความจุสูงสุดที่ เมนบอร์ด notebook ตัวนี้รองรับได้แล้วนะครับ มาก่อนอื่นเลยเราก็ลองมาเช็คดูนะครับว่ามัน แสดงผลหรือยังนะครับวิธีการเช็คสเปคคอมพื้นฐานนะครับเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับถ้าใครมี My Computer นะครับครั้งเอาวิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครมี My Computer ก็คลิกขวาที่ My Computer แล้วก็เลือก Property ได้เลยครับอย่างอันนี้มีนะครับ อันนี้ Windows สิบ นะครับ Windows สิบ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาลง Windows มาแล้วมันจะไม่มีตรงนี้เดี๋ยว ก็ลองไปหาดูวิธีกันนะครับ มันจะมีวิธีอยู่ ว่าจะให้ตรงนี้แสดงอย่างไร จะตั้งค่าตรงไหนนะครับ นะ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Property นะมันก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ รายละเอียดหลักๆ Processor จะเป็น Intel Core ไอ เซเว่น แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช ซี พี ยู สองจุดสอง นะครับ RAM แน่ ตรงส่วน RAM นี่นะครับ แสดงแล้ว นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนจะมี RAM อยู่ สิบหก จิก ตอนนี้เพิ่มมา สามสิบสอง แล้วนะครับ แต่ใช้งานได้จริง สามสิบเอ็ดจุดแปด เดี๋ยวคราวนี้ เราก็จะลองมา ลองมาดูประสิทธิภาพกันนะครับ จากการ Export จากการ render วิดีโอตัดต่อนะครับ วิดีโอตัดต่อระดับ สี่ เค ส่วนวิธีการเช็คสเปค computer notebook นะครับ ก็ดูตรงรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปวิดีโอที่นำมาทดสอบเปรียบเทียบระหว่างแรม สิบหก กิกะไบต์ กับแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็นวิดีโอ สี่ เค ความยาว เจ็ด นาที โดยใช้โปรแกรม Vegas สิบแปด ไม่มีการตัดต่อและแต่งวิดีโอแต่อย่างใด ตั้งค่า render ส่งออกมาเป็น สี่ เค เหมือนเดิม และในระหว่าง render ก็ขอ speed วิดีโอไปนะครับผม จะเห็นนะครับว่าด้านขวาที่เป็นแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ จะใช้เวลา หก นาที ส่วนด้านซ้ายแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ใช้เวลาไป เจ็ด นาที ต่างกันประมาณ หนึ่ง นาที แต่ดูตรงการใช้ ซี พี ยู นะครับ ฝั่งแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ จะใช้ ซี พี ยู น้อยกว่า และใช้แรมไป สิบหก กิกะไบต์ จริงๆ ฝั่งแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ จะต้องใช้แรมเยอะกว่านี้ และใช้เวลาส่งออกวิดีโอน้อยกว่านี้ แต่ก็น่าจะเป็นเพราะการทำงานของแรมใหม่ยังไม่เข้าที่นะครับ แต่ก็มีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่ได้ทำการ render ส่งออกมา ซึ่งประสิทธิภาพของแรมก็ถือว่าดีมากนะครับ วิดีโอนี้มีความยาว สาม ชั่วโมง ใช้เวลาส่งออกไป หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที ใช้แรมไป ยี่สิบหก กิกะไบต์ และ ซี พี ยู วิ่งที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าแรมมีความสำคัญมาก ไม่แพ้ฮาร์ดแวร์อื่นๆนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการทำงานและเล่นเกมหนักๆ ที่ต้องการการประมวลผลที่สูง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อซักถามก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ